สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้มาพบกับช่องคนรักปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นงูเขียวปากจิ้งจกนะครับ สำหรับงูเขียวปากจิ้งจกหรือ งูปากแหนบนะครับงูเขียวปากแหนบ ความแตกต่างกันระหว่างงูเขียวจิ้งจกกับงูเขียวปากแหนบ งูเขียวปากจิ้งจกนะครับ จะมีหัวแหลมแต่ไม่แหลมมากกุดๆออกคล้ายๆหัวจิ้งจกหน่อยสำหรับงู เขียวปากแหนบก็จะเป็นแหลมๆตั้งขึ้นไปนะครับ ประมาณเนี้ยเหมือนนิ้วเราอะตั้งขึ้นไปประมาณนี้ครับ มันจะถกขึ้น แล้วหัวมันจะแหลมกว่านะครับสำหรับสีนะก็จะมีหลายสีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีแค่สองสีเท่านั้นนะครับ คือ งูงูส่วนใหญ่ก็เป็นงูเขียวสีน้ำตาล สี เขียวธรรมดา หรือไม่ก็งูเขียวมาลายูนะครับ คืองูเขียวลายดำนั่นแหละ สวยนะนั่นแต่ ผมพยายามสั่งละสั่งยากนะครับสำหรับวันนี้ก็ วันนี้นะครับ นี่คืองูเขียว ปาก จิ้งจกของเรานะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่ สภาพก็เป็นแบบนี้ผมก็ใส่ไป นี่ใส่ตู้เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ ที่จริงผมใส่อีกตู้หนึ่งตู้ใหญ่กว่านี้ เปิดดีกว่า นี่ครับ สำหรับงูชนิดนี้นะครับ เป็นงูไม่มีพิษนะฮะ ไม่มีพิษเลยนะครับ กัดคนก็ไม่เป็นไร หรือเลือดไม่ออกก็ทำไปเพราะปากเพราะมันแหลมนะฮะนี่ เดี๋ยว สำหรับงูตัวนี้ก็เชื่องเลยแหละ ส่วนใหญ่คุณทุกคนก็คิดว่างูทุกชนิดนะฮะ คือมันจะสู้อย่างเดียว แต่ที่จริงมันไม่ใช่ มันจะหนีอย่างเดียวครับ สำหรับงูที่จริงมันไม่ทำร้ายคุณซ้ำไป แค่คุณแค่คุณอย่าทำอะไรมันเท่านั้นนะครับ เช่นพวกงูเห่า ถ้าเราเห็นมันก็ปล่อยมันไป หรือไม่เราก็เดินหนี อย่าสนใจมัน ถ้าเราไปตีมัน มันก็จะทำเรานะครับ สำหรับงูชนิดนี้เป็นงูไม่มีพิษจริงๆเลย อาหารที่กินครับเป็นเขียด เป็นเขียด นี่กัดละ เมื่อกี้กัดผมนะ เลือดไม่ออก กัดประมาณนี้ เชื่องแต่ไม่เชื่องมากครับตัวนี้ สำหรับงูชนิดนี้นะครับ ก็กินเขียดจิ้งจกตัวเล็กๆ แต่ถ้าเป็นให้เป็นเขียดตัวเล็กๆ หรือไม่จิ้งจกตัวเล็กๆ ก็ให้ อาทิตย์หรือไม่ก็สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ตัว แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยก็ให้ สัปดาห์ละหนึ่งตัวพอครับ เพราะ ตัวใหญ่มันย่อยใช้เวลาย่อยนานครับสำหรับตัวเล็กก็ ให้ไปเถอะครับตัวเล็กมัน กินแล้วแบบมันย่อยได้ง่ายเพราะมันเป็นตัวเล็กนะแต่ตัวนี้ ก็ไซส์ก็ยังประมาณสองเดือนกว่าอยู่นะฮะ นี่ ตัวนี้ตัวยาวนะครับ สังเกตง่ายๆว่าเป็นงูเขียวปากจิ้งจกนะครับ คือปากมันจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นปากจิ้งจก สปากเนี่ยก็อีกเป็นอีกแบบนึงครับ งูตัวนี้ก็ ชนิดของมันคือมันจะตัวเล็ก นี่ตัวเล็กเล็กกว่านิ้วผมอีก แล้วแล้วมันจะเรียวยาวนะครับ ยาวคล้ายๆเชือกนะฮะ บางจังหวัดเขาเรียกว่างูเชือกนะครับ เพราะเป็นคล้ายๆเชือกจริงๆ สำหรับตอนกลางวันอย่างนี้มันก็จะ ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะอันนี้ ไม่ค่อยดื้อสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมจับมันออกมาเล่นไง ตอนคืนนะมันจะดื้อมาก ตอนกลางวันมันก็จะนอนเพราะเป็นงูออกล่าตอนคืนนะ เป็นงูไม่มีพิษนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากคลิปต่อไปผมก็จะทำเป็นเกี่ยวกับไปพาไปดูกิ้งก่าเขาหนามสั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บาย